ค่อยในเอิร์ธเปอร์ค่อยนี่
ที่ห้าเจ้านะ
เออถือบ้า
ว่าซั่นเด้อ
เปลี่ยนสถานะอะไรวะ
ซอยจำเปล่าก็ได้3 จาน นี่เรียกเลยพี่น้องเอ้ยทำการกินเฮาตำหุ่ง ซอยจำป่าซอยจุป่า แจกขี้สูบโอ้เฮากัน สบายดีทุกคนสวัสดีครับตัวช่องบ่าวภูไท วันนี้ก็มีในห้าป่ามานี่เปลี่ยนบรรยากาศ ไปหาป่ามานี่ มากันกับทีมงานคือเก่าแหละ สาวผู้ไทยเพิ่น
สบายดีมื้อนี้พามากินปูกินปลาจากอะไรจากมีแหละพามากินที่ชื่อบางเธอได้กินจ้ำแจ่วก็ได้หาแต่ว่ามีจ้ำด้วยแจ่วมื้อนี้เขาซื้อหมูหุงมาตำมื้อนี้มีจ้ำแจ่ว
<laughs> กับสาวแก้วเพิ่น กับทีมงานเฮามามลังเอามาก้อน3 คน
เป็นบรรยากาศเนาะมากินข้าวอยู่ตาดอยู่แท้คือสิแซ่บ
นี่แหละ มันนี้สิมาหาป่าอยู่น้ำแม่น้ำเซปูน บ้านของ
มาธรรมชาติป้าป่าน้อยน่ะลายลีเฮ็ด
บ่าวผู้ไทยเองนี่แหละ
น้ำพุ่น
กับเบิ้งน้ำกันว่าพวกเฮาสิได้ป่า ได้น้อยได้หลายซ้ำเลยก็หาเบิ้งน้ำกัน
นี่
บ่าวรุ่นเพิ่นก็ยังกลับไปเอาทีมงานคือเฮามีพอกันเด้เอามากันประมาณ 7-8 คน มื้อนี้ถ้าว่าไม่ได้ปลากะ กินตำหุ่ง สีมือสาวแก้วกับสาวผู้ไทยนี่แหละ <laughs> มีตัวซ้ออยู่มื้อนี้นะ ก็คือสิได้อยู่ดอกเพราะว่าน้ำเซโปนเฮาเนี่ยก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
โอ้ได้น้ำก็ได้ปลา
เป็นปู เป็นปูเป็นปลาก็ยังพอได้กินอยู่ขนาด
อยู่ข้างเลย
คันได้ลงมาห้านะพี่น้อง
เยอะเลย
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
ไม่ใช่หรอ
อยู่นี่ก็ได้
ที่ได้นอนนี่พอดีระบอลเปลี่ยน
อยู่นี่แหละ ปุ่นมันก็สิไล่มาแต่ประเทศเวียดนามพุ่น ถึงพุ่นละมันก็สิไล่ลงไปลุ่มพุ่น ไล่ลงไปใส่สีบางเฮงสีเพงก็ลงสิ น้ำคลองน้ำคลองก็อาจจะลงไปทะเลพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เอาเฮาก็หาโลหาพื้นท่า แม่เจ้า หาโลหาพื้นท่าแล้วก็พอดีเขาเจ้า ดินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิหาป่ามาเลยได้เขาพูดไปเอาเบาซีกับเบาแสดงนะ
บอก
เบาหลุนนะเขาสิหาป่าเลาะขึ้นมาเลย
โลห้าโลห้าผิดแล้วไฟล่านะ บางเทื่อเขาได้ปลามาได้
ทำเอ็ดว่าสีดังไผ่ท่า สามคนมาก่อนเพิ่นก็มีทึกกับไผ่ <laughs> ก็เลยหาลูกหาฝืนไปท่า
บรรยากาศดีค่ะเห็นบ่
พอดีบด
แบบนี้นี่กินเพื่อกระแสบเลยว่าบ่
แม่นเลย
กินอยู่นี่นะ โอ้ตำหุ่งตำมะผางเนาะ
พอดี ทีมงานเฮาบ่าวดุลเพิ่นลงไปเอาพานซีกับ บ่าวน้อยกับบ่าวตะแดง เพิ่นก็สิหาปลามาเลย ระหว่างถ้าทีมงานเฮาหาปลามาเฮาก็สิไปหาเก็บผัก มาแกงเป็นกับปลาแหละ ขึ้นเก็บไปอยู่เถิง เป็นยอดมาเด้อ กินกับชอยจำปาค่าขนาดใด กับยอดมาไข่นี่ ยอดปลาไข่บางค่อยห้องอันนี้นะ กินกับยอดกินกับชอยจำปาเข้ากันขนาดเลยได้ ถ้าเฮาไม่ได้มะนาวนะก็เฮาพักมันมุ่นแล้วก็คั่นกันกับปลานะ มันห้าขาวเลยผักอันนี้นะ นี่ยอดมัน แล้วก็สิขึ้นไปเอายอดมาเด้ออยู่ถึง นี่ผ่านซีกับบ่าวเด็กก็มาฮอดเลย
สบายดีเด้อ
โอ้เอาเหินลำใหญ่เลยหมาเนาะ อาปะจุผู้ไปฮับ มีพ่อกันซะ
พ่อคือกันพ่อข้างทางนะ
พอกลางทาง พอดีเขาหากินมาเลยเขาจุนะ
แม่น
กับบ่าวน้อยบ่าวน้อยคนล่อ หรือว่าผานน้อยเบิ้งนะ
สบายดีสบายดี
คนไปหากินกับมานพี่น้องเลย จะไปเชิญดิ
ไปหาปลา
ไปหาปลาเลยไปเอาของแกม ไปพักวะ เอา พอดีพ่อกำลังซีย่างขึ้นถึงบนพี่น้องพอดีทีมงานเขามา เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาเก็บผักจุ่มเฮานะ เดี๋ยวไปหาปลากับอุปกรณ์กับ ทีมงานหนึ่งอีกเอาไปเลยส่วนเฮาก็สิไปหา เก็บผักเก็บหญ้าหาของแก้มบัดนี้นะ นี่มาก็เอาเนาะมันแก่ เอามานี่บัดนี้ กินกับชอช้ำปลาคักกันนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อนี่กับเบอร์มัน อ้าวกลับเฮาบัดนี้ กลับไปบอล ไปเบิ่งน้ำทีมงานว่าจะได้บ่ป่านะ แต่ว่าพักงานนี่เกียมพร้อมแล้วแต่ป่ายังไม่ฮู้ว่าได้หรือไม่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นไงเลยท่าเฮิงอยู่บ่
โอ้ทางโดนแห้งดี
บ่ โอ้ยพอจะได้พักอีกชั้นหนึ่งมือเขาง่าย ก็อีกเก่าหาป่า
ไม่อยากก็หักหอกอีกเนาะ
เราหากระเหาะง่ายได้พักให้ง่ายกว่า เอา ไปไปชูเฟอร์ ไปบอนเฮาบัดนี้ น้ำกับคุณ ฝนตกคู่มือ ว่าอย่าเฮาป่ากะ ฝนยังตกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะโจะเอาก่อน คือเห็นนำกันนั่นแหละเฮาป่าชุดก่อนก็ผิดพลาดอย่างหนักเลย
ป่าครับป่า เอาชุดก่อนก็
ผ่านซี เป็นกะ
ผิดพลาด
เจ็บหลายเติบเพิ่นกะอันนี้กะซีใครนั่นแล้ว
แม่นครับถ้าพลาดได้ก็นี่ก็ เขาอีกเนาะ
เบิ่งด้วย บ่ยิงแค้ว
เบิ่งกับวองกันแล้วเว้ย
เห็นบ่ จะเอ็ดคือผ่านปึ๊บเอาเด้อ เสือแห่ทองสบายภาษาแหน่เบิ่งเริ่มมาบเลย
แบบนี้ครับพอแต่ยิ้มปั๊บเขายิ้มตอบโลด
เนาะ
เจ้าวันนี้ กลางใน เที่ยวบนทัน ระวังหัวระวัง แล้วไปเข้าเลยเข้า
นี่ทีมงานเอากันมาเลย ผลงานของเบาเนาะเบาพะไล เบารุ่นเพิ่นเดี๋ยวว่าในพานรุ่นเพิ่น พอได้กินอยู่ใช่ไหมกัน เชื่อพารุ่นนะ
ไปดี
พุ่น เพิ่นเนี่ยหากินเก่งพี่น้องเอ้ย ถึงล่อถึงมาน ไปป้าแต่เธอก็ได้กินน้ำเพิ่นนี่แหละก็ห้องกระแต
เสียดายมาหันเพิ่นพ่อหมูบ่ทันเนาะ
เมื่อนั้นนะเพิ่นพ่อหมูได้
พ่อหมูบ่ทัน
ยิงหมูไม่ทัน
เออเพิ่นว่า
เพิ่นว่า เน็บขี้เฮ
เออ ปืนก็ไปฝนตกเด็กที่แห่เด้ เขาออกมาแล้วสิปึ้งเลยออกมาฝนตกแห้งแล้วออกมาเปกแล้ว
เธอน่า จะท่านเขาสิว่า
นี่เหรอนี่เหรอ
ว่างเลย
อันน่ะ เข้าไปสุนี่แล้วเอาห้ำไปปะไปทา ไว้น่ะลักษณะว่านี่
ว้าวว้าวว้าว
อำกวยกับห้ำเนี่ยไปปะมันมากินมัน
เฮ้ยแต่ว่ามีชนี่เฮ้ยมาเดี๋ยว ว่ามาเลยมีชนี่แต่ว่าได้
ตอนเธอให้มีเสน่ห์ค่ะ
เหือไปแล้ว
โอ้เผื่อยังได้กินนี่เนาะ
สบาย
ย้ายบอนพี่น้องเว้ย คอยว่าแล้วกับชาวไทยเมื่อกี้นะเพิ่มมากินอยู่พี่สาวไทยเพิ่นมีเซอร์
ตอนจะไปนะเขาบอกให้กินอยู่นี่เจ้าเขาไปกินอยู่พุ้น ตอนเขาไปพุ้นแล้วบอกเขาไปกินอยู่นี่
นั่น
บ่
เอ็นได้มัน
สรุปแล้วเพื่อผิดเลย
เจ้านั่นแหละผิดนะ
โอ้
เขาบอกแล้วกินอยู่นี่
เฮ้ย สุดแล้วครับเป็นคนผิดคือเก่า
แน่นอน
<laughs> สรุปแล้วควายพิษคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะยามัน
นี่นะบัดนี้
เอา กระสิมากินอยู่นี่แหละบัดนี้นะ
พี่ชิไม่ได้
กินอยู่ที่เฮยสายจำปาเลย สิ
บ้ามันไล่เฮ้ยได้เฮ้ย
จังว่าเด้อ แนวมัก
อย่าไปเฮ้ยกับซีเลยตายแล้ว พอขึ้นมาว่ากูคอยเสร็จแล้ว
แต่ก็ยังยำได้อยู่บ่
คอยในเอิร์ธแรปเปอร์คอยดิ
ที่หักเจ้านะ
เออ
ถือ
บ้า
ว่าซั่นเด้อ
เปลี่ยนสถานะอะไรวะ เปลี่ยน
บ่
โอ้ยเนี่ย
สถานะอะไรวะ
ถ้าบ่เอิ้นที่หักเลยเป็นจังได
เจ้าจะพากันเฮ็ดหวานเนี่ยนะข่อยบ่ได้
ตกน้ำเซบ่
เห็นว่าคอยไม่ได้คู่กันเนาะ
ถือคู่ถือหมู่เออ
ที่ปนินตั้งลายเนาะ
นึกว่ามันจังตุย
ขี่มันแซ่บแล้วขี่ปลานิล
แซ่บบ่
ปลาน้อยๆก็ตุย
แม่น
โอ้ขอยเอาไว้เชื้อถ้วยให้เจ้ากินไป
อืม
ปัดคุยซะ
คุยนี่ <laughs> กระตั้งอีก
ซอยคุยนั่นเองนี่แม่นซอยจับ
เออ
เข้าป่าได้อันเดียว
ซอยคุย
มดพอแต่เอาเข้าป่า มีแต่เข้าป่าบ่
แม่นความเพิ่น
นี่ฮอตขั้นตอนซอยเลยพี่น้อง นี่ปลาน้อยเฮาสิซอยจำ แต่ปลาตัวนี้เฮาสิปิ้งแกงกระตำหุ่งเพอก็พากันลืมกับไผ่ แต่ละคนมาเหมือนกันเพอก็ไม่ได้ชุบยาเด้ <laughs> ปานซี่ก็ไม่ได้ชุบยา
พระเจ้าว่าเรื่องสูบยาเฮายังน้อยอยู่แควฮักยังกินนมอยู่นี่
อ้าวว่าตัว
มันบ้านม <laughs> ยังน้อยอยู่
ยังมีป้าหนมอยู่เลย
เบิ่งแต่แควนี่ฮักกะ เห็นบ้านม
<laughs> มาเด้อกินซอยจ้ำนำกันซอยจุปลานำกัน นี่ซอยจำปลาก็ได้3จาน ตัวนี้ว่าสมิธว่าอย่าปิ้งเพอกับพากันลืมกับไผ่ เพอกับพากันเมากระเราก้นจะพอน้องไอ้ยูเอ็นกินฝนกันจะไล่เลยเอ้าเอากันยูเอ็นกินแล้วก็จึงพากันกลับมาเนี่ย
ปะเดียว
โอ้มันยิงก็เจ้ากับ ตำมาหุ่ง
หิวเข่า
ยีเข้าเลย
อยากเข้าแหงดี
อยู่คอแห้งแล้วบ่
ตามไปแซบเด้อตามไปแซบเด้อ
โบ จะเค็มจะ
อ๋อหมูเผ็ดใช้ได้ดี
จางกะ แซ่บแล้วก็ว่าซะนี่
เฮาคิดว่าบ่แซ่บที่เฮาสิจักมาหุงนี่ เป็นตอนนี้ไง
เอา กินแบบนี้ไปเลยก็ได้
ตอนเติบไปแซบนะ
เอาเลยนะตอนแบบเลยเอากินได้เบิดใช่นี่ ข้าวละล่ายังกินได้ใช่นี่
ปลาโตสาวแก่เพิ่นจักบ่หุ่งกะ
เป็นตา
ตอนทอเบอร์นี่
เอานะกินได้นะมันนี่
มันมาละแซ่บละสาวแก่เว้ย
อาจจะว่าแซ่บบางเทื่อก็บ่แซ่บก็มี
บ่งหาไปซื้อหมดบ่ยะ
เจอโบงอะ
จะไปซื้อบ่งรู้สึกว่าอยากเข้า
เอาโบงธรรมชาตินะเฮ้ย
พ่อแม่เอามาให้แต่เกิด
จะได้โบงธรรมชาตินะ
แบบนี้แหละคักนี่
เห็นว่ากะ นี่แหละเขาว่า
เตะดังอะไร
อยู่ป่าอยู่ดุ
เป็นตาแซ่บเนาะ
อันสิ เตะดังเขาอะไรได้
คักเนาะ ไว้มันยังเตะดังบ่เลยเด้
นี่ตำหุ่งเตะดัง
อย่ามามีเตะดะ
ตัวเมียก็ให้นั่งอยู่
เออ
มุตำก็งาม
ชิมชิม
สีเลยแซ่บจ้ะปะ มาเด้อคอยกับสีมักอะไรได้
เค็ม
เป็นอะไร
แซ่บแล้ว
ถ้วยเขาได้เนาะใส่นั่นได้บ่
ผู้ดีผู้ดีผู้ดี
อ้าวไปล่างอันนี้แน่แก้ว
อ่ะทำแก้ไปละ
ล้างเมื่อพักเลย
อ่ะ กินเฮาบ่นี่สอยจ้ำปลากันแล้วแหละ
โอ้ยไม่ทำแบบนี้
กินถูกความเลย
ตามแจ้วก็พี่น้องเลยลืมตามแจ้วมันจะกินแล้วมาลืมตามแจ้วเพื่อกัน เอาเฮาเอ็ดเฮาเอ็ดเฮา คนก็จะไล่อย่างนี้
คนจะมาอ่านน่ะ อ้าวก็ไกลได้เลย
เพื่อสัก
นี่กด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 
โอ้ได้รหัสได้
โอเค
โอ้
รหัสได้
รหัสปลากระป๋องเหลือง
แกงขี้ซู
โอเคเขาได้มือกล้องใช่ไหม
แล้วที่เฮ้ย มาเตียวก็มุนเลย
อ่ะมา ไอ้เหี้ย
ใส่มังนาวเฮา มังนาวเฮาอยู่ใส่
จะมานานแล้วเบิดอะไรมันจะ
หมดแล้ว
มังนาวเบิดแล้วบอกมังนาว
อย่า
ไปกินแบบนี้ก็กินนะ
ออกที่
นี่เรียกเลยพี่น้องเอ้ยทำการกินเห่าตำหุ่ง ซอยจำป่าซอยจุป่า แจกขี้สูบโอ้เฮากันอำลำเลยพี่น้องเนาะ
กับผักเน่า
มา
มาฉะนั้นขอจำปากินกับผักเน่า
กินเลยคือว่าเมื่อกี้เนี่ยว่า
จากเขา
หน้า บุดหน้าบึ้งอยู่ว่าเพื่อกันจะหาย
ตำบุญเลย
เฮ้ยพอดเมนี่ก็คำเดียวพอ เอาภาษีเนาะ
แม่น
เนาะเอาคำเดียวพอรอดเมเนาะ
ยอม
คำเดียวเรือหันเมียบ้าหมดเลย
ยอม รอมึงซอยจำนี่
ดอกนี้มันเพิ่งนึกนั่งเขาอ่ะ อย่าไปเลย
อืม
เดี๋ยว
หอดเรือนะ สำคัญในหอดนี่สำคัญ เนาะเอาดูเนาะ สำคัญในหอดตัวนี้
โอ้แต่ม่วงมันหายไม่ดีไปเลยเนาะ ที่ท่อนั้นถอยจำป่า
ก็มันเท่ากัน
หายบ่ออก
ตำหุ่งกินกับจำปะ
<laughs>
ปิ้งปลากินกับตำหุ่งเบิ่งว่ามีหมดไปตำหุ่ง
ปิ้งปลาเพื่อกับ เรื่องก็ไหลเฮ้ปี้อะ มากับพวกมันชุบยาบัด
น่าจะชุบยาเหมือนกัน
เมื่อนี้ได้เฮียนเว้าไทย
แต่
อืม
เฮียนสูบเอา
ว่าไม่เหลือ
เฮ้ยพอเห็นเจ้าบ่
โตเฮียนเฮาบ่ค่อยปานใด
อย่าบอกสุดเลย
เฮายังน้อยก็มันเฮายังบ่ทันอายุ มาถึงอายุ18เนี่ย บ่อยากเฮียนมาได้
ตกแล้ว
อ่ะกิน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  นี่เลย เหยียบเลย
ตรงนี้มันแต่อันสารทำลายเขียวล้วนๆ
เดี๋ยวจะบองเนาะ
ฝนตกแผงเดียวเลย
อ่ะฟักกินฟักกิน
เก้า เก้า
แซ่บยังเลยกินข้าวสามัคคี เข้าเด้อ เข้า
เราจะน่าผ่าน
ก็เจียวเก้งเจียว
ยังเหลือแต่จาน
โตพี่น้องเลยผ่านไปคราวหนึ่ง เก่งเหลือตัวโฮเผื่อกะ ไม่กินโฮเนาะ ทันได้กระไผ่กับเสียบปิ้งก็โอเคจะได้เลยทันสิ คุณในผ่านกะ ท่าเยอะท่ากลับไปนะ <laughs> ว่าสิกินลายกันละ <laughs> เพิ่นผู้หนึ่งกับท่าเยอะเพิ่น เอากลับก่อนมาเนี่ยทุกคนกันเพื่อเฮาเบิ่งกับข้อบ่กับเจออะไร ไทยภาพไปเลยเขาตะคออภัยอะไรเจอกันคลิปหน้าพวกเฮาสิไปหากินเบอร์ไปทางเรือกะฝากติดตามรับชม
จะนอนนั่น
สบายดี